สวัสดีครับ มื้อนี้เฮ้ยบ่แม่นสวัสดีครับ ผม หรั่งน้อย กกแต้สตูดิโอนะฮะ มื้อนี้เฮาสิมาลาบหมูครับ สิมา ลาบหมู สู่ทีมงานสู่พี่โจ้พี่วุฒินะฮะ เดี๋ยว
หมูสับ
เฮาสิเอาเนื้อไปลวนก่อน อะไรเนาะเพื่อมันบ่แซ่บ มันต้องอะไรเนาะ
เพื่อกินบ่ได้
ดาบมันเจลินมาจะลาบอีกเด้อ
<laughs>
มันยัง สมแห้งว่าซั่น ไฟเพิ่นบ่สมเด้ใส่บักนาวไปสองหน่วย มันสมหม้องใดจะสมบ่เดี๋ยว
ขี้แตกอยู่3มื้อก็บ่เซา
มาไปอีกแล้ว
3หน่วย <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> ให้บักนาว3หน่วยก็ก้อยหมูถ้วยเดียว
หรือว่าแก๊สเบิดอีก โอ้ ใส่น้ำบ่วะ นี่ว่าตาน้ำมันออก
ก็ใส่น้ำแล้วเนาะ
แม่น
เฮ็ดเป็นอยู่บ่นี่ฮะ
เป็นใจเย็น น้ำเสียบัด น้ำเสีย เดี๋ยวดับแก๊สก่อนไปเอาน้ำก่อนมาแล้ว มาแล้วครับน้ำมาแล้ว หน่อยหนึ่งพอเนาะ
ใส่ได้บ่ได้มันเปลือง
เสียดับไฟ จะว่าแก๊สเบิด จะว่าแก๊สเบิดนี่
เปิดประเดิมมือแรกแก๊สเบิด
โอ้ย
ไปได้จูดคนดากใหม่อยู่บ่ล่ะแก๊สนั่น มีอยู่บ่ มีไฟบ่
ก็ยังมี
ดังไฟโลด บ่เป็นหยังท่าได้อยู่ตอนนี้หาที่ทุ่มเราจั่งกินกันได้
อะไรเนี่ย ไม่ทำไม่แบบหน้าเหรอ โอ้เจ็ดกับเบิด
ไป
มันบ่คือดอก
ดังไฟยังโอ้ยสุกอยู่ซ้ำนั่น
ถูกอยู่เนาะ
ล้วนเอาค่อยล้วนเอา ได้อยู่
เปลี่ยนแผนครับแก๊สเบิด ในที่สุดแก๊สก็ได้หมดเรียบร้อยนะฮะหมูก็นั่งอันนี้น้อยหนึ่งแก๊สเบิดมัน ดังไฟก่อนครับ
มิดซีดีเลยเนาะ
โอ้ยสิแซ่บบ่น้อลาบหมูข่อยนี่ อะไร
บ่ได้
แก๊สเบิด
เอาเตาถ่านคือเก่าเนาะ
ไม่เอาท่านก็ดังดัง
บ่ได้ได้สดลงมานี่
โอ้ยเดี๋ยวสาดเลยบัด แก๊สก็เบิดหมูข่อยก็สิสุกอยู่ดอก ไปท่าเบิ่งตอนอันนี้ดอกไปตอนเลี้ยวเด้อ
ก้อยดิบเป็นยังล่ะ
ท่าเบิ่งตอนเลี้ยวครับชิมหาย หอมก็บ่มี บักพริกก็บ่มี ใกล้อยู่กับขัวหาพ่อมั้ง โอ้ยลาบหมูข่อยเป็นแต่แซ่บบ่เนาะ
แซ่บ
บ่พริกกำลังสิตำนี่เห็นอยู่ล่ะนี่
บ่แซ่บปานใดก็กั้นใจหลับตาหลับหูหลับตากิน
หอมผักอิหยังบ่มีพ่ออย่าง หอมสดหอมรวมก็บ่มี ตาย เพิ่นสิได้ใส่แต่อันนั้นสะระแหน่น่ะกับหอมแดง
ทำนั่นละบ้านเฮามันจั่งแซ่บ
จบกัน นี่ล่ะบ้านเฮามันแรงสู้เขา เฮ็ดจั่งใด ขนาดอันนั้นไฟยังใส่พัดลมเป่าเอาเนาะ นั่น โอ้ย เอา ขาเบิ่งอีกเทื่อครับ มาครับแล้วเรียบร้อยมัน นี่ล่ะสีอ่อนๆแหน่น้อยๆปรุงกันเลยละ
ปรุงเลยเนาะ
เดี๋ยวคือก่อน
ชูรส
ชูรสก่อนเลย
ใส่น้อยแซ่บน้อย
นี่
ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่ก็บ่แซ่บ
นี่จักซ้ำนี่พ่อ
เฮ้ย มันสิโลนเลย
บ่โลนเนาะ นี่ รสดีครับ
รสดี
ตวงบ่ได้เลย
แจ๋ว
ซ้ำนี่พ่อ อีกจักหน่อยก็ได้ มันลงมือข่อยเบิดตัวมัน
ง้างถุงลงเบิดว่านะ
ข้าวคั่วโอ้ข้าวคั่วกับสู้ชีวิตแห้งเว้ยน้อยเดียวนึง นี่ โรยไปให้ทั่วเลย โอ้ยสู้ชีวิตเลย พ่อ นี่
อู้หอมห่วยๆเลย หอมอยู่บ่ครับพี่น้องเป็นวะ
หอมหอม
ใน YouTube มีแต่ภาพบ่มีกลิ่นเลย
พริกตำเดียวกันครับเบิดปุกเลย
โอ้โห
นี่ เดี๋ยวเราจะ
สบายปากลำบากตูดเลยนะเนี่ย
มาตวงนะฮะน้ำปลานะฮะ นี่จักซ้ำนี่ก็เดี๋ยวมันสิเข้ม
ชิมมันก่อน
เข้ม เดี๋ยว หมกนาว
ใส่เบิดหน่วยเลย
นี่ เอาเบิ่งจักสองเปียงมา
หวยชิมก็เด้อบักนาวนั่น
เออ
โอ้โหกินมะนาวมาเลย ว่าบ่เก่งแต่ละงานนี่ <laughs>
บ่ทันสมเด้
ห่วย
อีหลีอ้าย นี่คือลาบแบบบ้านๆนะ สมัยผมเป็นบ่าวครับ
ตอนนี้เป็นยัง
ลาบโบราณ ทำเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน เครื่องบ่มีครับ แน่ แล้วก็ใบมะกรูดนะฮะเราเพิ่มความหอม หอมใบมะกรูด ไม่ ใส่ไปเลยนะฮะ
ใส่ลงไป
แล้วก็
ผักอีโป้
<laughs> ผักอีโปฮะ โรย
ทำ
คนให้เข้ากันครับ
ซีมแล้วก็เสิร์ฟใครบอกว่าแสบตบปากเลย
เดี๋ยวก็จะถือมีดไปนำอยู่
<laughs> ปลาใส่หลวด
ซิมมาอีกรอบครับ
รับรองไผซีมกับว่าแสบ
มึงใกล้มึงใกล้
เอางี้ซะ เฮ็ดเดี๋ยวก็กินผู้เดียวดอกกันดิ
ใส่จานฮะเสิร์ฟเลย
นี่เลย
คือว่าเขาจะกินข้ามหมอเลยป่ะ เบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆ
โอ้ย มันสิบาปมันสิบาป ต้วยลงไปต้วยลงไป โอ้ยจูนพูนด้วยวันนี้
หัวบ่เป็นหยังคือว่าใส่บังหน้าอะไร
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี่
ประดับประดับ
แม่น
นี
บ่แม่นบ่แม่น
่ เลิศ บอกเลยว่าชนะเลิศครับ
แม่
ไป
มา
มาพร้อมเสิร์ฟว่าง ว่าซ่าน
สำหรับคลิปนี้กันนี่ละกำลังเฮ็ดกำลังทำนะอาจสิผิดสิถูกแน่จังหน่อยก็ขอโทษขออภัยครับ มีหยังก็ บอกแนะนำมาได้ครับ เดี๋ยวสิคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ